ดูครับทุกคน เด็กแสบประจำบ้าน แสบประจำบ้าน ป้ามีตังเด็กแสบ ไข่น้องเพชร เด็กดื้อไข่นุ้ย มาหยอกกันเนี่ย มันเตียงนอนตาเนี่ย ตีสองแล้วเนี่ย ตีสองกว่าแล้ว ตาจะนอน ตาจะทำ ดูครับทุกคน เด็กแสบประจำบ้าน เด็กแสบประจำบ้าน ป้ามีตังเด็กแสบ ไข่น้องเพชร เด็กดื้อไข่นุ้ย มาหยอกกันเนี่ย มันเตียงนอนตาเนี่ย ตีสองแล้วเนี่ย ตีสองกว่าแล้ว ตาจะนอน ตาจะทำงาน มันก็มากวน ทีนี้ก็มาเล่นกันในผ้าห่มตาเนี่ย ไม่ยอมไปเล่นไหนหรอก ชอบมาเล่นกับคน ดูมันหยอกกัน ถ้าหยอกกันแรงมันก็จะร้อง ดื้อแสบจริงๆเลย ดูไข่มันไข่นุ้ยเนี่ยน้องเพชรเนี่ย ป้ามีตังค์ไม่ต้องมองหรอก ไปไปเล่นข้างล่างกันไปลูกไป ไป ไป ไปลูกไป ไปไอ้เพชร ไอ้ไข่น้อยไอ้เด็กเด้อ ไป นี่ผ้าห่มตาเนี่ยมันก็มาคลองกันหมดละ มีตังพาหลานลงไปเล่นข้างล่างไปลูกไป ไปแล้ว อืมจริงๆเลย ดื้อกันมากสองตัวเนี่ย ป้าทั้งหลาน ไอ้ปากชมพูเนี่ยนี่น้องมีตังเนี่ยป้ามันเนี่ย ป้ามันเนี่ย ไอ้ไข่น้อยอ่ะข้างในไข่น้อยไอ้น้องเป็ด ไปลูกไปไปเล่นข้างล่างไป ไปมีตังไป ไม่ต้องมากวนตา ต้องมากวนตาไปไปลูกไป พาหลานไปเล่นข้างล่างไป ไป ไปแล้ว เออ แสบจริงๆดื้อกันจริงแต่ละตัวเนี่ย อืมไม่รู้จะจัดการพวกมันยังไงดีสองตัวเนี่ย มีแต่ตัวดื้อๆมีแต่ตัวแสบๆแข้งขาตาเป็นรอยเพราะพวกมันเนี่ยเล็บ เจาะหนังอะไรล่ะ เออ อืมอืม อืมอืมอืม ไปไปไป ตา รำคาญละ ตารำคาญละ ไปไปเล่นข้างล่างไป ไป ลงไปลงไป ลงไป ไม่เล่นด้วยละลงไป ลงไป พอแล้ว โอ้ จริงๆเลยสองตัวเนี่ย ทำยังไงกับมันดี ดูสิครับเด็กดื้อสองตัวเนี่ย ป้ามีตังเนี่ย เด็กแสบเนี่ยแกน้องเพชรเนี่ยหลานชายเนี่ยไอเด็กดื้อตัวเนี้ย มันมาหยอกตากวนตากัน ตีสองแล้วเนี่ย ไปลงไปเล่นข้างล่างไปลูกไป ไปจะมาห้อยทำไมเนี่ย หืม หืมมีตัง จมูกแดง จมูกชมพู หยอกกันปลาหลานไปเล่นข้างล่างไปดูไข่มันได้ไข่น้อย ดูไข่มันจะครับไอ้ดื้อไอ้น้องเพชร โอ้ย น่ะน่ะ